เดี๋ยววันนี้เราจะไปกดสิวกัน
Yes เรานัดเขากี่โมงนะ
5 โมง
เลทได้15 ทีก็คือ 5:15
แล้วดูเวลา
มาทะลุนี่เลยเหรอสีม่วง
เคมันหาเจอได้ไงวะเฮีย
โดนเปล่า นิดเดียว ออกแล้ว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 
คนพันเสือ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไอ้เค
สวัสดีครับ
ควายเข้ามาในรถด้วยไม่หวัดดี
วันนี้เป็นวัน
ว่าง
อังคาร
สีประจำวันอังคารเป็นสีอะไร
สีชมพู
ถ้าวันอังคารสีชมพูแล้ววันจันทร์อ่ะ
สีเหลือง yellow
มีด
อีโต้ แค่นี้เหรอ เล่นไม่เป็นอ่ะนะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้พบกับพวกเราคนพันเสือ นะครับวันนี้เห็นพวกผมแต่งตัวแบบสแวักกันอย่างนี้เอาตรงๆเลยคือพวกผมจะไปกดสิว
แล้วเกี่ยวเหี้ยกับสแวัก
ไม่พูดไปก่อนไง
โอเคโอเค
เอาตรงๆคือวันนี้คนพันเสือไปกดสิวกันครับ
ไปกดสิว
ใครกดให้ทาย ไม่เห็นตอบเลย
กูอีกแล้วอยู่ดีไม่ให้กูกดอ่ะ
เราอยากรู้ว่าหน้าเนียนๆอย่างติ๊ดเนี่ย
นี่คือเนียนสุดละ
มันก็เนียนสุดอ่ะในเนี้ยพี่กุ้งกดสิวรู้จักอ่ะ
เนียนสุด
ไม่รู้
พี่ โอ้โหปลาอะไรปากกว้าง
อะไรวะ
ไม่ปลาอะไรปากกว้าง
ปลากระโห้อะ
ผิด
ปลาอะไร
ปากทองแบซะ พี่กุ้งกดสิวพี่กุ้งนี่ดังมากเขาทำช่อง YouTube ด้วย
ยอดวิวเป็น10 ล้านเลยไหมเหรอ
ยอดวิว10 ล้านเลย
เราจะไปขอแบ่งจากเขามา
ใช่ เอาตรงๆแล้วกันผมพาไปพี่กุ้งกดสิวเดี๋ยวเอาไอ้ติ๊ดไปกดเพราะว่าหน้าไอ้ติ๊ดไม่ค่อยมีสิวผมอยากรู้ว่าหน้าอย่างเงี้ยเวลาเขาไปกดมันจะมีสิวเปล่า
ไปดูกัน
ไปพี่กุ้งกดสิวที่ซีคอนบางแคครับเพลงอะไรตึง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 
เรานัดเขากี่โมงนะ
5 โมง
เลทได้15 ทีก็คือ 5:15 แล้วเราเสียมัดจำไป200แต่เรื่อง200เป็นเรื่องเล็กแต่ว่าเราจะไม่มีคิวต่อแล้วผมก็มีแผนไงเค
แล้วดูเวลา เดี๋ยวพอถึงตรงข้ามซีคอนใช่ไหมมันจะส่งผมวิ่งลงไปจองหมอแล้วก็เรียกผมว่าติด ในคลิปอะทุกคนก็เข้าใจไว้เลย
ก็คือใครถึงก่อนก็ทำคนนั้นแหละ
อีก7 นาทีต้องถึงหน้าซีคอนให้ได้
ซึ่งตอนนี้เราติดมาก
รถติดชิบหายเลย
ซึ่งมันก็มีแผนสำรองก็คือผมอาจจะไปที่หนึ่งถ้ามันว่างนะอีก
ลงแล้วลงแล้ว
ถ้ามันไม่ทันจริงๆนะ
สาขาหนึ่ง แต่เป็นพี่กุ้งเหมือนกัน
ไปดูกันว่าจะทันไหมตื่นเต้นจังเลย
นี่ได้กลับแล้วได้กลับ
โอเคเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวตอนนี้ผมส่งไอเคไปก่อนแผน
ส่ง
ไป
2ครับ Here we go
โอ้
ตอนนี้ไม่รู้ทางไอเคเป็นไงบ้างนะครับไอ้นี่
เห็นมันวิ่งไปนะ
ถึงแล้ว เกือบไม่ทัน
ไม่น่าเชื่อ
สวัสดีครับ ผมติ๊กครับ
ค่ะ
ผมต้องทำไง
นอนค่ะ
ครับ
อันนี้ทำอะไรก่อนนะ
วิ่งมาถึงก็มานอน
อันนี้จะเป็นทำความสะอาดหน้าค่ะ
หัวใจยังเต้นเร็วนะครับ
เหนื่อยมากทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวดีวะ
อันนี้เป็นลูกศิษย์ใช่ไหมฮะหรือว่าเป็น
เป็นลูกศิษย์ค่ะ
ลูกศิษย์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ ผมว่าน่า
ไม่ต้องตื่นเต้น
ป่าผมเหนื่อยผมวิ่งมากลัวไม่ทัน
วิ่งมาจากประชาอุทิศ
มันจะเจ็บเหมือนมดกัดตัวกัด
แต่กัดหลายตัว
วันนี้คือผมแค่อยากรู้ว่าคนที่หน้าเนียนๆเงี้ยเขา
นี่ไม่เนียนนะ
มีสิวเหรอ
ส่วนมากเป็นสิวอุดตันนะคะถ้าทำความสะอาดดีๆทุกอย่างก็โอเคแล้ว
เฮ้ยเอาเลยเหรอฮะ
เอาเลยดิรออะไรแล้ว
อ๋อ เจ็บเลยนะเนี้ยโอ้โหต้องอย่างนี้เรื่อยๆเลยใช่ไหม
ใช่
เป็นไงบ้างติ๊ดดอกแรก
จบเจ็บเลยไม่ทันตั้งตัวเลย
อ๋อนี่เป็นที่กดนะฮะ
ใช่ค่ะ
ผมถามอะไรอย่างสมมุติผมซื้อไปกดเองได้ไหม
ไม่เหมือนกันค่ะเพราะว่าบางเม็ดมันจะใช้ที่กดกดไม่ได้ต้องใช้เปิดหัวเข็มด้วย
หน้าอย่างเสีย เป็นไงเพื่อน
มันเจ็บอ่ะมันเหมือนแบบเหมือนจ่อหูอ่ะ
ถ้าใจเราว่าไม่ทุกอย่างมันก็ไม่
ผมไม่เคยไงคนที่เขาทำอยู่แล้วเขาอาจจะเฉยๆก็ได้
นิดนึงนะโอ้ยตรงปากไว้ก่อน
ตรงนี้เจ็บแน่
ดูมือดูมือ ส่วนใหญ่เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่มากด
ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงค่ะแต่ผู้ชายก็เยอะนะส่วนมากผู้หญิงจะอดทนมากกว่าผู้ชาย
อยากสวยไง
ใช่
อยากสวยต้องทน
ไม่เจ็บอ่ะ
ซึ่งอันนี้ทำอะไรกับหน้าเพื่อนผมบ้างฮะ
เจ็บนิดนึงนะ วันนี้นะคะก็จะเป็นกดสิว
กดอย่างเดียวนะฮะ
แล้วก็เป็นมาร์คค่ะอันนี้คือเอาไปลงอะไรอะ YouTube เหรอ
ใช่ครับผม
มีคนดูไหม
ถือว่าพอตัว
พอตัวเลยใช่ไหมโอเค
จับมือเลยไง
เสร็จแล้ว นิดเดียวเองค่ะไม่เยอะ
โอ้โหติดเลือดออกเยอะจัดเลย หยอกหยอกหยอก
ตรงนี้เหรอ
ไม่นี้ไม่นี้
ติดให้กูจับป่ะ
เดี๋ยวยังไม่ทำอะไรเลยอดทนนิดเดียว
ดูแล้ว
ออกแล้ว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 
ร้องไห้แล้วไม่ร้องเพื่อน
ลืมตามาเหมือนกูผ่าตัดอยู่แล้ว แม่งเป็นไฟกลมๆไอ้ร้องไห้เลยสัส
โอเคนี่นะคะ
เดี๋ยว insert เดี๋ยวเอาไป insert
โอ้ติด มันดีขึ้นจริง
อะไรดีขึ้น
หน้า
ตรงนี้โคตรเจ็บเลย
ตรงไหนตรงไหน
เมื่อกี้กูหลับตาอยู่อะแล้วกูนึกภาพเหมือนพี่เขาเอาเหี้ยอะไรแบบสองมือวะผมไม่โกหกคนดูอะมันเจ็บเหมือนกันนะแต่น่าจะดีอะ
เจ็บเหรอ อันนี้คืออะไรนะฮะ
น้ำตบค่ะน้ำตบผัก
ผักบุ้งผักเลย
ใช่ <laughs> เป็นใบบัวบกค่ะ
อ๋อบัวบก
เดี๋ยวไม่เสร็จ อันนี้ต้องมาทิ้งเอาไว้นะ
ทิ้งไว้นานไหมครับ
10 นาทีอย่างละ10 นาทีค่ะเดี๋ยวจะมีอีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็นว่านหางจระเข้
เฮ้ยอันนี้กลิ่นหอมแบบสดชื่นเลยเนี่ย
มา ดมไง
อันนี้เดี๋ยวทิ้งไว้10 นาทีนะ
หน้าผมนี่ถ้าสมมติว่า100%แบบดีมากๆหน้าผมกี่เปอร์เซ็นต์
โอ้90
ก็ดีอยู่นี่
โอ้ดี
ดีดีไม่แย่หน้าไม่แย่
สำหรับผู้ชายใช่ไหม
แล้วอย่างผมอะครับ
ใช่ค่ะ เอาจริงใช่ไหม
ดูด้วยผิวเผินข้างนอก
ให้สัก60ก็ได้อะ
60 ให้เยอะอันนี้คือทิ้งไว้10
10
นาทีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่นี่คือน่าจะหน้าดีแล้วเทียบกับอันนั้นอันไหนหน้าดีกัน
อันนี้รอยเยอะ
อันนี้รอยเยอะ
รอยเยอะ
ค่ายเดียวกัน
ก็เหมือนกันนะอันนี้รูขุมขนก็กว้าง
เออผมชอบเป็นเม็ดเดียวใหญ่ๆแต่ว่าช่วงนี้หายแล้ว
อักเสบไง
ใช่นิ่มๆอะครับ
เป็นประจำเดือนไหม
ฮะ
อ๋อไม่ใช่ ซึ่ง
อ๋อ
แล้วอันนี้คือผมเคลียร์หมดแล้ว
ก็ต้องมาที่ร้าน ถูกต้องค่ะ
แล้วมันก็จะขึ้นมาอีกตามฮอร์โมนเหรอ
ก็อย่างที่บอกว่าขึ้นอยู่กับเราดูแลตัวเอง
อ๋อโอเค
ไม่ล้างหน้าอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็จะกลับมาฝังใหม่
มันก็จะกลับมาฝังใหม่
อ่า
อ๋อคือถ้า
อย่างเราก็มาเคลียร์ซักแบบเดือนละครั้งก็ได้
มาเสียน้ำตาเดือนละครั้ง
อ๋อคือถ้าอย่างผมมันยุบไปก็คือว่ามันหลอกผมใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
อ๋อมันยังอยู่สงสัยอยู่เต็มหน้ากูเลยเพื่อน <laughs> สิวมันจะกินเนื้อเราฮะที่หายไปผมนึกว่าออกติดเล็บติดอะไรมา
คิดว่าเนื้อมันหลุดออกมา
นี่ว่าเนื้อหลุดคือไม่ใช่ถ้าปล่อยสิวไว้นานมันจะกินต่อให้เราบีบหัวออกมันก็ไปหมดแล้วไม่มีอะไรแทน
ซึ่งตอนนี้มึงเพิ่งรู้
กูเพิ่งรู้มันกินกูไปทิพหายไปว่าเหมือนกัน แล้วไม่มีวิธีเติมให้กลับมาเหมือนเดิมนะ
มีค่ะถ้าเป็นของที่ร้านจะมีเซรั่มหลุมสิว
ว้าว อ้าวขายของเลย
แล้วอันนี้พอมาเสร็จแล้วทำอะไรต่อไหมฮะ
เดี๋ยวมาอีกตัวหนึ่ง
โอเค
แล้วก็เสร็จแล้ว
ผมรู้ช้าไปผมรู้ตอนผมอายุ26
นี่26เองเหรอ
ช้า
ที่ผมเองเหรอ โดนหนึ่งดอก
ให้ทาย
ไม่ใช่
ถ้าไม่รู้ว่า26คิดว่าผมอายุเท่าไหร่
พี่คิดว่าต้องมี 40อัพอ่ะ
ให้ทายนี่ไง หูเวอร์เกิน
อย่างเพื่อนผมอายุเท่าไหร่อะเห็นอย่างงี้
35มีอ่ะ
หูเวอร์เมียใครก็บอกว่าหน้าผมเด็กผมไม่ได้หลงเตงนะเนี่ย
ใครเด็กสุดนะ4 คน
คนนู้นดูเด็กสุด
โอเคเหรอมันแต่งตัวพี่ดูแต่งตัวเด็กหน้ามันโคตรแบดบอยเลยเนี่ย
แบดบอย
ผมนั่งได้ไหม
เขายังไม่พูดเลย กูวิ่งมาโคตรเหนื่อยวิ่งมาเสร็จปุ๊บมันนอน <laughs> กดเลยอะไรวะทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างเร็ว
อันนี้มาร์คสาหร่ายนะคะ ตัวนี้จะเป็น
มันจะไม่เจ็บแล้วใช่ไหมฮะ
ไม่มีไหนเจ็บแล้วทุกอย่างจะไม่เจ็บแล้วค่ะ
โอเคโอเคโอเค
อันนี้คือมาร์คสาหร่าย
ใช่ตัวนี้จะเป็นตัวดีท็อกค่ะเนี่ยอยากได้ความรู้ถามพี่เอสพี่เอสอยู่สาขาบางแค
สวัสดีครับพี่เอส7 วิ
ใส่แว่นทำไมเนี่ย
ไม่ฉันบอกแล้วว่าถ้าคลิปได้ถึง100,000 วิวฉันจะกดสิวให้ฟรี
ไม่ เอาไปใช้ก็ได้ แล้วรีวิวให้ด้วย
โอ้โห
โอ้ยไม่มีใครเชื่อผมหรอกจริง
ที่รู้สึกดีอะ รู้สึกผมไม่รู้ว่ามัน
มันเย็นหรือมันแสบ
มันเย็นหรือมันแสบผมไม่รู้อะ
หอมนะ เย็น
ใกล้กูจังวะ
แต่จริงๆมันอยู่ได้แบบว่าครึ่งชั่วโมงไปเลยไงมันจะยิ่งช่วยลดการอักเสบของผิว
ไป
ไม่เคย
งั้นไปเลย
อ้าวใช่เหรอ
ไปเลย
แล้วเวลา เช็ดใช้อะไรเช็ดอะ
ล้างหน้าปกติ
ไปจ่ายตังค์ก่อนเดี๋ยวไปสภาพนี้แหละ
โอเคเรียบร้อยกดสิวกับสิจานกุ้ง
ทำไมกูต้องไปสภาพนี้ <laughs> นั่นแหละวันนี้คนมันเสือลาไปก่อนนะจ๊ะ
เดี๋ยวพาติ๊ดไปเดินเล่นหน่อยฮะหน้ามันจะได้แห้งหน่อยเรื่องของเรื่องอะไอเคมันทิ้งผมไปแล้ว
ใช่ บอกคนดูด้วยถ้าเห็นในเคมาใครที่ไม่ใช่แฟนมันก็ปกติ
เอาเป็นเรื่องปกติด้วย
ถ้าที่นี่นะคือที่นี่มันคุม
แล้วของมึงไม่ปกติเหรอ
ของกูไม่ปกติของกูไม่มีอยู่แล้วไงถ้าเจอคือตาฝาด <laughs> วันนี้คนมันเสือลาก่อนครับขอบคุณครับ
ลาไปกันครับ
มาเด้
เดินยังไง
เร็วๆอ่ะ